นิทานอีสป เรื่อง ดาวลูกไก่ ณ บ้านเชิงเขา มีสองตายาย อาศัยอยู่กับแม่ไก่หนึ่งตัว และลูกไก่อีกเจ็ดตัว ตายายเลี้ยงดูพวกเขาเป็นอย่างดี วันหนึ่ง มีพระธุดงค์มาปักกรด ตากับยายจึงพากันไปกราบไหว้ และกลับมาคุยกันว่า พรุ่งนี้จะทำอาหารอะไรไปถวายพระกันดี พืชผักที่ปลูกไว้ก็ขายหมดแล้ว ตาจึงบอกว่า
สงสัยเราคงจะต้องฆ่าแม่ไก่ไปทำแกงแล้วล่ะ
แม่ไก่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ จึงรีบกลับไปบอกลาลูกๆทั้งเจ็ดตัวเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทั้งหมดจะโผล่เข้ากอดกันร่ำไห้ เช้าวันรุ่งขึ้น ตากับยายก็ฆ่าแม่ไก่ไปทำแกงถวาย ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวจึงปรึกษากันว่า เมื่อไม่มีแม่แล้ว พวกตนจะอยู่กันอย่างไร ขอตายตามแม่ไก่ไปจะดีกว่า จากนั้นลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว ก็พร้อมใจกันกระโดดเข้ากองไฟ ตายตามแม่ไปทันที ด้วยอานิสงส์ผลบุญของแม่ไก่ และความกตัญญูของลูกทั้งเจ็ดตัว ส่งผลให้บรรดาลูกไก่ไปเกิดเป็นกลุ่มดาวเจ็ดดวง ที่เรียกว่า ดาวลูกไก่นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี